สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คือมองไม่เห็นโพสตัวเองนะคะ ทุกคน มาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ขึ้นหรือยังนะคะโอเคมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย
มองไม่เห็นโพสต์ตัวเองนะคะทุกคน มาสวัสดีค่ะ สวัสดี
ทุกคนสวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะครูวีมาแล้วนะคะบอสครูวีเสกได้ดั่งใจนึกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขออนุญาตสักครู่เดียวนะคะ ตายไม่กลัว กลัวจะอดตาย ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริง กลัวอดตาย เพราะว่าอายทำกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ครูชัยไลด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะคะ ทุกคนทำไมเงียบจังแม่สักครู่เดียวนะคะ สำหรับใครนะคะที่แบบอุ๊ยกำลังหางานอยู่ไม่มีงานทำ โอ้ยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง กดกลุ่มผิดนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมเรากดกลุ่มไม่ได้นะ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีโค้ชอาหมวยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยวสักครู่เดียวนะทุกคนนะ โอเค ถูกกลุ่มนะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชะตาขาขึ้นนะคะ ฟังเพลงนะคะ กำกับจิตไปด้วยกันนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่แหม่มนะคะ จาก ฉะเชิงเทราด้วยนะคะ สวัสดีครูจิราพรนครวงศ์นะคะ สวัสดีนะคะ Business Owner ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เราเป็นมากได้กว่ามากกว่าที่เราคิดนะคะ เราเป็นได้มากกว่าที่เราคิด เราเป็นได้มากกว่าที่เราฝันนะคะ โกโก้มาแล้วค่ะ Business Owner ทุกคนนะคะ สวัสดีครูกิฟต์นะคะ เศรษฐีหมื่นล้านพันล้านนะคะ สวัสดีโค้ชครูหญิงด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เชื่อว่าวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ปรารถนาด้วยนะคะ สวัสดีครูเกตสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการบอสคุยเสกได้ดั่งใจนึกมาแล้วนะคะ ทุกคนขานะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยวันนี้ ขอให้เรามีความสุข happy นะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่ายมาก สวัสดีพี่ทัศนีด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเสมอนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอะไรคุณจะทำแบรนด์อะไรคุณจะทำอะไรอยู่นะคะคุณจะทำงานประจำคุณจะทำธุรกิจเครือข่ายขายประกันคุณจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามนะคะคุณจะมองเห็นในสิ่งที่คุณมองหาเท่านั้นนะคะ อ่ะเต้นไปก่อนนะคะเบิกบานไปก่อนทุกคนวันนี้นะคะเราต้องแบบว่า reset ตัวเองในทุกๆวันนะคะไม่ว่าวันไหนก็ตามที่คุณแบบว่าเฮ้ยจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเราต้องลุกขึ้นมา reset ตัวเองในทุกๆวันนะคะแล้วก็ให้เรามีความสุขเบิกบานนะคะแล้วก็จากอะไรที่ไม่เคยทำลองทำดูซิ แล้วมันจะประสบความสำเร็จได้นะคะเราอย่านั่งอยู่นอนดูว่าเฮ้ยคนอื่นเขาประสบความสำเร็จแล้วกูจะประสบความสำเร็จไหมมัวแต่นั่งสงสัยเราไม่มีทางประสบความสำเร็จนะคะตื่นตาตื่นอย่างนะ ตื่นตา ตึมอะไร คืออ่านไม่ออกนะคะคืออ่านของโกโก้ไม่ออกนะลูกสวัสดีพี่ยุพินด้วยสวัสดีโค้ชจ๋าด้วยลูกสวัสดีพี่นกด้วยนะคะ ทำงานไหนนะคะก็มีคุณค่าหมดนะคะเราทำอะไรก็ได้นะคะที่เรามีความสุขและเราสนุกกับมันนะคะสวัสดีนะคะโค้ชรัฐด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลย ขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจมีสุขอุลา มีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชีวิตสุดปังทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงเนาะ คนกำลังเฮงนะคะทำอะไรก็เฮงไปหมดดีไปหมดสดทุกอย่างนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดนะคะ อัน ตื่นตาสวดเลยแม่โอ้ตื่นตาสวดห้าขวดแดกๆโอ้ยตื่นตาสวดพระดาโว้ยนะคะ ภาษาบ้านข่อยคักๆตัวหันนะคะสวัสดีทุกคนเลยโยโยโยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยวันนี้เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเท่านั้นถ้าวันนี้เรามองอะไรก็ตามในสิ่งที่เราเป็นอยู่ถ้าวันนี้เราต้องทำงานประจำสวัสดีคุณแก้วด้วยนะคะ ถ้าวันนี้เราต้องทำงานประจำเราต้องรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันที่เราทำอยู่เราต้องขอบคุณสิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ขอบคุณปัจจุบันขอบคุณสิ่งที่เรามีในตอนนี้ขอบคุณสิ่งดีๆในตอนนี้เราต้องมองเห็นสิ่งดีในชีวิตเราก่อนวันนี้ถ้าเราไม่มองเห็นสิ่งดีเลยเรามองอะไรก็เป็นด้านลบไปหมดเลยใส่จับแว่นตาขึ้นมามองทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลย เราจะมองว่าเหมือนผู้ใหญ่ลีอ่ะ ผู้ใหญ่ลีขี่ม้ากระจ้อนแดดร้อนใส่แว่นตาดำผู้ใหญ่ลีกลัวฝนจะตกหำใส่แว่นตาดำฟ้าแจ้งจางปางโอ้มันถอดแว่นตาดำฟ้าแจ้งจางปาง <laughs> ผัวก็หัวควร
ลูกกูจะคว่ำ ไปซื้อน้ำแข็งเลยไม่ได้บอกให้เลย
ทุกคนเข้าใจไหม
สวัสดีครับปะนะ
ทุกคนเข้าใจไหมคะ วันนี้คือเราสวมแว่นอะไรแล้วก็ <laughs> หัวขวนแม่เสยนะคะ <laughs> นะคะเราสวมแว่นอะไรเราก็จะมองเห็นสิ่งนั้นมองเห็นว่าแบบเฮ้ยท้องฟ้าจากที่เป็นสีฟ้าเราก็มองเห็นเป็นสีดำแบบเนี้ยคือจะฝนสิตกห้ำแถวสันถอดแว่นตาดำออกมาเอ้าฟ้ามันแจ่งจางปังตอนนี้แต่ที่แท้เจ้าของใส่แว่นตาดำอยู่ทุกคน <laughs> เราจะเป็นได้อย่างที่เราคิดทุกคนเรามองทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยเพราะเราใส่แว่น หยิบแว่นขึ้นมานะคะเราสวมแว่นนะคะแห่งความเป็นไปได้หรือสวมแว่นแห่งความเป็นไปไม่ได้ถ้าเราสวมแว่นแห่งความเป็นไปได้ไม่ว่าอะไรก็ตามในชีวิตของคุณคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายจังเลยเฮ้ยฉันทำได้มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้เย็ดโดมันเป็นไปได้เราจะรู้สึกแบบนี้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสวมแว่นแห่งการเป็นไปไม่ได้แห่งความเป็นไปไม่ได้เราจะรู้สึกว่าทำอะไรก็เป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่สำหรับกูมันไม่ใช่ เราจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ไปหมดเลยมองเห็นอะไรก็เป็นสีดำเสื้อจากสีขาวกลายเป็นสีดำถ้าเราสวมแว่นสีชมพูเราก็จะมองเห็นทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย มีนิทานเรื่องหนึ่งนะคะกับ หมู่บ้านของมหาเศรษฐีนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บนะคะก็มีนะคะคนนะคะ ไล่ คนผ่านไปผ่านมาในหมู่บ้านเนี้ยทุกวัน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 เลย แล้ว หมู่บ้านมหาเศรษฐีเนี้ยเขาชอบทุกอย่างมองทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลย เขาเลยบอกทุกคนว่าแล้วเขาต้องสร้างทุกอย่างให้เป็นสีเขียวหมดเลยทุกอย่างบ้านหลังคาทุกอย่างเลยต้องเป็นสีเขียวทั้งหมดในหมู่บ้านของเขาเสื้อผ้าผู้คนนะคะต้องเป็นสีเขียวทั้งหมดแม้กระทั่งคนผ่านไปผ่านมาใครก็ตามที่ผ่านไปผ่านมาถ้าไม่ใช่ถ้าสมมุติว่าเขาจะเข้าหมู่บ้านต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีเขียวให้หมด ทุกอย่างต้องเนรมิตเป็นสีเขียวให้หมดเพราะเขารวยมากเขาคือมหาเศรษฐีเขาคืออภิมหาเศรษฐี แล้วเสร็จปุ๊บนะคะมันมีวันหนึ่งมีนักปราชญ์คนหนึ่งนะคะเดินผ่านหมู่บ้านนี้จะเดินผ่านหมู่บ้านนี้แล้วก็มีทหารนะคะที่ไปบอกว่าให้คุณเปลี่ยนชุดนะคะเป็นชุดสีเขียวทำไมต้องเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียวเพราะว่า เศรษฐีในหมู่บ้านนี้เขาไม่ชอบสีอื่นถ้าเขาเห็นสีอื่นเขาจะหงุดหงิดเขาจะโมโหเขาจะหัวเสีย ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในหมู่บ้านนี้ จะต้อง ภาพชัดเสียงชัดอยู่ไหมคะจะต้องเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวทั้งหมด วันนี้การเปลี่ยนคนอื่นน่ะคือถ้าเราไม่รวยจริงๆอ่ะเราไม่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้เปลี่ยนหลังคาบ้านเปลี่ยนทุกอย่างเลยให้เป็นสีเขียวให้หมด แต่วันนี้ นักปราชญ์คนนี้ เลยบอกว่าเขาไม่เปลี่ยน เขาก็เลยพาตัวไปหาท่านมหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีก็เลยบอกว่าทำไมเจ้าถึงไม่เปลี่ยน นักปราชญ์ก็เลยบอกว่าทำไมท่านไม่เปลี่ยนที่ตัวเองท่านมัวแต่ไปนั่งเปลี่ยนคนอื่นท่านไม่ต้องทำหาอะไรแล้ว ท่านไปเปลี่ยนคนอื่นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนท่านต้องให้คนไปนั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับคนอื่น วันนี้ ท่านแค่หยิบแว่นสีเขียวแล้วเอามาใส่แล้วท่านจะมองเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียวไม่ดีกว่าหรอ โอ้โหท่านมหาเศรษฐีตื่นมากนะคะตื่นมากนักปราชญ์คนนี้ก็เลยหยิบแว่นสีเขียวนะคะให้มหาเศรษฐีดูให้มหาเศรษฐีลองใส่ดูมหาเศรษฐีใส่ปุ๊บโอ้โหมหาเศรษฐีตกใจเลยทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลย มหาเศรษฐีเลยบอกว่าโหมันมีแบบนี้ด้วยหรอเขาไม่เคยเห็นนะคะเพราะวันนี้มันขึ้นอยู่กับการหยิบแว่นของเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราจะมานั่งเปลี่ยนคนอื่นมันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคนเรามันชอบไม่เหมือนกันวันนี้เราต้องบังคับใจคนอื่นแต่วันนี้เราเปลี่ยนที่ตัวเองดีไหม เราเปลี่ยนแค่เราใส่แว่นเฉยๆทุกอย่างคือเปลี่ยนไปเลยเราจะมองเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลยถ้าวันนี้เราอยากเห็นโลกเป็นสีชมพูเราก็แค่ใส่แว่นเป็นสีชมพูเราก็จะเห็นแว่นสีชมพูแล้ว วันนี้ทำไมเราต้องไปเปลี่ยนคนอื่นทำไมเราไม่เลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนส่วนใหญ่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองก่อน วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จคุณต้องเลือกเปลี่ยนตัวเองก่อน และคุณจะมองเห็นในสิ่งที่คุณมองหาถ้าคุณมองว่าคนนี้ไม่ดีคุณจะมองหาที่ว่าเอเนี่ยมันไม่ดีอะไรบ้าง เขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้แม้เขาทำดีให้ตายมันก็ไม่ดีในสายตาคนคนนั้นอยู่ดีเพราะคุณมองเขาในทางที่ผิดไปแล้วคุณมองในสิ่งที่เขาไม่ดีไปแล้ว คุณต้องเริ่มมองที่ตัวเอง และเริ่มเปลี่ยนที่ตัวเองแม้คนอื่นจะมองคุณยังไงถ้าคุณมั่นใจว่าคุณคือคนดีคุณก็จงทำดีต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนอื่นจะมองว่าคุณไม่ดีก็แล้วแต่แต่วันหนึ่งคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวเราฟ้ารู้ดินรู้จักรวาลรู้เราไม่สามารถโกหกใครได้ เราสามารถโกหกคนอื่นได้แต่เราไม่สามารถโกหกตัวเองได้ และจักรวาลแห่งนี้เที่ยงตรงเสมอ เขาจะไม่สนับสนุนคนไม่ดีอยู่แล้วคนไม่ดียังไงก็คือคนไม่ดีคนไม่ดียังไงก็คือ คนที่ทำอะไรไม่เจริญ คนที่เจริญขึ้นเจริญขึ้นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่กตัญญูมีความกตัญญูรู้คุณเป็น คนดี คนดีในที่นี้คือคนดีก็คือคนดีอะทุกคนมันไม่มีอะไรที่จะต้องไปเปลี่ยนอะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ยังไงคนดีทำอะไรก็เจริญไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็ได้รับการสนับสนุนทั้งหมดบนโลกใบนี้
มันมาสลัด
เราไม่ได้เป็นคนตัดสินเองนะ แต่ว่าวันนี้จักรวาลตัดสินให้เราคือวันนี้เราไม่สามารถที่จะ หลอกจักรวาลได้แต่เราสามารถหลอกคนอื่นได้
เดิน
และวันนี้เราสามารถเป็นได้มากกว่าที่เราคิดอีก
เอา
แล้ววันนี้เราจะเป็นได้อย่างที่เราคิด และเราจะทำนะคะมันทุกวินาทีด้วยใจที่บริสุทธิ์ที่มีความรู้สึกว่าวันนี้ ฉันประสบความสำเร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่อยากประสบความสำเร็จ คุณอย่าเพียงแค่อยากแต่คุณจงลงมือทำแล้วรู้สึกว่าวันนี้ฉันทำสิ่งที่ดีฉันกำลังส่งต่อสิ่งที่ดีวันนี้ไม่ว่าคุณจะขายของอะไรก็ตามให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะเอาสินค้านี้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ไปทำให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเท่านั้นทำไมวิถึงพูดคำนี้เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งในชีวิตของวิอ่ะคือวิก็จะเจออะไรเยอะมากมายนะคะผ่านเข้ามาในชีวิตมันก็จะมีคนคนหนึ่งนะคะที่เขาไม่มองเห็นในวันนั้นที่เขาซื้อน้ำหอมไปแล้วเขารู้สึกว่ามันมีคนเดียวนะที่ไม่เห็นด้วย คือเขาทะเลาะกันกับเพื่อนแล้ววิถามว่าถ้ามึงไม่มีน้ำหอมแล้วมึงจะทะเลาะกันกับเพื่อนไหม มันก็บอกว่ากูไม่รู้อ่ะงั้นมึงก็พานดิมึงจะทะเลาะกันกับเพื่อนอยู่แล้วแล้วมึงได้น้ำหอมไปแล้วมึงบอกว่ามึงได้น้ำหอมมาแล้วมันคือมึงทะเลาะกันกับเพื่อน แล้วมึงก็เลยต้องเลิกกันกับเพื่อนมึงก็เลยไม่ใช้น้ำหอมก็แล้วแต่มึงไงชีวิตมึงไม่ใช่ชีวิตกูมึงจะมองเห็นในสิ่งที่มึงมองหาเท่านั้นวันนี้มึงมองว่าน้ำหอมไม่ดีมึงก็จะไม่ดีแต่วันนี้กูมองว่าดีแล้ววันนี้ชีวิตกูดีขึ้น และทำไมวิต้องแคร์คนที่ มองเห็นว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้ไม่ดี ในเมื่อวิมองว่าในเมื่อวิใช้แล้วมันดีจริงๆและคนที่เอาไปใช้เขาคิดดีทำดีรู้สึกดีวันนี้มึงรู้สึกไม่ดีแล้วมึงไม่ต้องใช้มึงเลิกใช้ไปเลย เอาไปเปลี่ยนพลังงานเอาไปไหว้พระเอาไปสวดมนต์เอาขึ้นหิ้งแล้วก็เท่าเดิม เปลี่ยนได้คือเปลี่ยนความคิดตัวเองเปลี่ยนความคิดตัวเองก่อนรู้สึกก่อนว่ามึงรวยได้มึงรู้ไม่รู้สึกว่ามึงรวยได้มึงรวยได้มึงจะทำไปทำไมมึงไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว รู้สึกว่าวันนี้ชีวิตเราดีขึ้นเรายังรู้สึกไม่ได้เลยตัวเราเองแค่รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นยังรู้สึกไม่ได้เลยมึงก็อยู่ที่เดิมมึงก็ไม่ต้องทำหาอะไรมึงก็อยู่ที่เดิมมึงก็ไม่ต้องสำเร็จ กูคิดว่าอันเนี้ยกูคงทำไม่ได้หรอกมึงไม่ต้องทำมึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมึงก็จน มึงไม่ต้องทำหาอะไรเลยนึกภาพออกไหมวันนี้ถ้าเรามองว่าเฮ้ยวันนี้เราอยากที่จะประสบความสำเร็จอย่าเพียงแค่อยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนความคิดแล้วก็ลงมือทำรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรอยู่แล้วเราก็ลงมือทำถ้าวันนี้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันดีเราก็ทำต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้สิ่งที่เราทำมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมันจะทำให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อเจอเราถ้าเรารู้สึกแบบนี้มันจะง่ายมากเลยทุกอย่างในชีวิตของเรามันจะคัดกรองมัน จะร้อยเรียงนะคะสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเข้ามาในชีวิตของเราเอง วันนี้เราไม่ต้องเรียกร้องเลยนะคะจักรวาลจะสนับสนุนและส่งสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตของเราอะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็แค่ผลักออกไปจากวันก็จะผลักออกไปคลื่นไหนที่ไม่เสมอกันแล้วนะคะจากวันก็จะผลักออกไปวิไม่เคยเสียดายคนที่จากไปเลยนะทุกคนคือวิแค่รู้สึกว่าวิหวังดีกับทุกคนและรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้วิอยากให้ทำให้ครอบครัวนี้เขาประสบความสำเร็จถ้าวันหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จมีเงินมีทองแล้วอยากออกไปไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าทุกคนที่เราช่วยมาทุกคนที่เราสนับสนุนมาทุกคนที่เราแบบว่ารักนะคะทุกคนจะต้องมาตอบแทนบุญคุณเราหรือรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เขาจะต้อง เห็นหัวเรานะแบบเนี้ยไม่นะทุกคนวิรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่วิรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้วิช่วยแล้ววิทำแล้ววิส่งต่อแล้ววิเขามีชีวิตที่ดีแล้วแค่เนี้ยวิรู้สึกว่ามันโอเคแล้วเขาได้สิ่งที่ดีที่สุด จากวิไปวิรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ววิได้ช่วยคนได้ช่วยหนึ่งครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าวันหนึ่งที่คลื่นไม่เสมอกันแล้วจากวันก็จะผลักเราออกจากกันแค่นั้นเอง แล้วเขาก็จะร้อยเรียงสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาหาเราใหม่ เพราะถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีมั่นใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วจักรวาลจะส่งสิ่งที่ดีกว่ามาให้เราเสมอ แล้วจะไม่มีสักครั้งหนึ่งที่จักรวาลไม่ส่งสิ่งที่ดีกว่ามาให้เรา แล้วจักรวาลรักเราที่สุด และเขาจะส่งสิ่งที่ดีมากๆแล้วจะตอบแทนเรา ได้ที่สุดของที่สุดคือวันนี้ถ้ามีหนึ่งคนที่ออกไปจากเราและเราบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่เป็นไรเราส่งเสริมเราสนับสนุนเราทำให้เขาส่งเสริมแล้วก็บอกว่าขอให้เขาประสบความสำเร็จขอให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นขอให้เขาได้เจอสิ่งดีๆขอให้เขาเจริญเจริญนะขอให้เขามีหน้าที่การงานที่ดีสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ขอให้เขาประสบความสำเร็จนะ ถ้าใจเรากว้างพอที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าใจเรากว้างพอที่จะประสบความสำเร็จที่จะส่งให้คนคนหนึ่งนะคะไปประสบความสำเร็จได้ใจเราคือมันยิ่งใหญ่มากพอมันจะทำให้เราอ่ะมันจะทำให้คนนะคะเข้ามาหาเราได้นะคะแบบมหัศจรรย์นะคะมันจะมีสิ่งนะคะที่มหัศจรรย์นะคะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอน no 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 ครับบ๊ายบายครับไปนอนก่อนนะครับ ครับไปนอนก่อนนะโอเค อ่ะนะคะมันจะส่งเขาจะส่งสิ่งที่ดีที่สุดนะคะมาให้เราเสมอนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเฮ้ยวันนี้หนึ่งคนออกไปวิไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ไงถ้าวันหนึ่งเราทำด้วยใจเราทำด้วยหัวใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราส่งต่อด้วยหัวใจวันหนึ่งถ้ามีคนเดินออกจากเราไปเราขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จขอให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นหัวใจเรายิ่งใหญ่เหมือนมหาสมุทรเชื่อไหมคะเขาจะส่งสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาหาเราเขาจะร้อยเรียงสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาหาเราเขาจะส่งสิ่งคนที่คู่ควรที่สุดเข้ามาหาเรา นะคะ ครับครับเก่งมาก
อย่าให้ถือเอง นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
no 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 เฮียวิวไม่เอาลูกไม่เอา จิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอวันนี้เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรู้สึกดีกับสิ่งที่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเหมาะสมมันคู่ควรที่สุดแล้ว มันเหมาะสมมันคู่ควรที่สุดแล้วเราต้องรู้สึกแบบนี้ถ้าใจเรารู้สึกแบบนี้นะทุกอย่างนะคะมัน จะร้อยเรียงมันจะส่งเขาจะส่งคนที่คู่ควรส่งคนที่คู่ควรนะคะ มาหาเราเอง no no น้องเวล no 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 น้องเวลไม่เอาลูก
น้องเวล
no
น้องเวล น้องเวลปล่อยลูก
นั่นแหละนะคะเราต้องรู้สึกแบบนั้นนะคะและเราจะมองเห็นเสมอว่าเฮ้ยวันนี้สิ่งเราจะมองเห็นว่าเฮ้ยวันนี้มันมีข้อดีมากเลยนะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันดีมากสำหรับเราเลยนะแล้ววันหนึ่งอ่ะคือเราจะเข้าใจเองว่าเฮ้ยการเป็นผู้ให้มันเป็นยังไงและเราจะรู้เองว่าเฮ้ยวันนี้การที่เรานะคะลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จนะคะเพื่อใครบางคนเราอยากให้คนจนเหมือนเราอ่ะลุกขึ้นมามีความฝันว่าเฮ้ยฉันอยากประสบความสำเร็จเขาสามารถประสบความสำเร็จได้เขาสามารถมีเงินมีทองได้เขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาได้เขาสามารถส่งต่อความโชคดีนะคะให้กับผู้คนได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรามากมายนะคะไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามในชีวิตของเรานะคะมันจะร้อยเรียงถักทอสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาหาเราวันนี้ ถ้าสมมุติว่าเรามองเห็นนะคะว่าอันนี้มันเป็นประโยชน์นะคะเรามองเห็นแต่ด้านดีเรามองเห็นสิ่งที่ดีๆนะคะทุกคนเชื่อไหมว่า ปาฏิหาริย์นะมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะแน่นอนอย่างแน่นอนนะคะปาฏิหาริย์นะคะเขากำลังส่งสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเข้ามาหาเราวันนี้นะคะขอแค่เรานะคะไม่รู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจไม่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีถ้าเรามองว่าอันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ดีมันก็จะไม่ดีแล้วก็จะมีสิ่งดีๆไม่ดีเข้ามาในชีวิตเราเช่นถ้าเรามองว่าแฟนไม่ดีเราจะมองเห็นแต่ข้อเสียของแฟนนะทุกคนแฟนไม่ดีไอ้ห่า เอ้ยแม่งทำไม่ถูกใจกูไอ้ห่าเอ้ยทำแม่งก็ไม่ดีเลยหุงข้าวก็ไม่ดีซักผ้าก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ดีทั้งที่เขาทำดีที่สุดแล้วทุกคนนึกภาพออกไหมเราก็จะมองเห็นว่าเขาไม่ดีสักอย่างเลยขณะเขาเลี้ยงลูกเราก็ยังมองว่าเขาไม่ดีอ่ะ ขณะว่าเขาแบบ ทำกับข้าวให้เรากินเราก็ยังมองว่าเขาไม่ดียังมองว่าอุ้ยทำกับข้าวก็ไม่อร่อยเราจะหาแฟนที่ดีแบบนี้ได้ที่ไหนอ่ะทุกคนที่แบบว่าแฟนมาทำกับข้าวให้เรากินแฟนมาไม่มีนะคะเราต้องมองถึงข้อดีสิว่าเฮ้ยแฟนเราเนี่ยสุดยอดมากเลยนะสามารถเลี้ยงลูกแทนเราได้เฮ้ยแฟนเราอ่ะคือถ้าเรามองเห็นข้อดีของเขาแต่ถ้าเรามองเห็นข้อไม่ดีเฮ้ยหาเอ้ยกูไม่ได้ใช้เงินด้วยสักบาทเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมองเห็นข้อไม่ดีของเขาเสมออ่ะ แต่ถ้าเรามองหาแต่ข้อดีของคนที่อยู่รอบตัวเรา สมมุติว่าวิเห็นทีมงานวิมองเห็นว่าเฮ้ยวันนี้ทีมงานโหพี่บัวทำไมพี่บัวน่ารักจังเลย พี่บัวดีจังเลย พี่บัวแบบว่าคือคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าวิส่งพลังไปแบบเนี้ยเชื่อไหมว่าเขาจะสัมผัสได้ ทุกคนในทีมงานวิอะค่ะ จะสัมผัสสะเทือนได้ว่าเฮ้ยวิอะเป็นกำลังใจให้เขาอยู่นะ พี่ดารุณีทำได้นะ พี่ดารุณีเชื่อไหมว่าวันนี้ไม่ว่าพี่ทำอะไรพี่ก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ พี่จะเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นหนึ่งในตองอูในประเทศเยอรมนีแบบเนี้ย นะคะ พี่ชัยไลเป็นคนที่น่ารักมากซื่อสัตย์มากเลยพี่ และเชื่อไหมว่าพี่คือหนึ่งคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้ คนสำเร็จคือคนที่เหลืออยู่พี่ยืนหยัดพี่เป็นคนหนึ่งที่น่ารักมากๆกตัญญูมากๆ และซื่อสัตย์มากๆ และเราจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน สิ่งที่เรามีคำพูดที่เราต้องพูดค่ะ เราคู่ควรกับความสำเร็จเท่านั้น เราทุกคนคู่ควรกับความสำเร็จเท่านั้น เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหา ถ้าวันนี้เรามองเห็นข้อไม่ดีทุกอย่าง โอ๊ยระบบไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดีหา เอ้ยอันนี้ก็ไม่ดี เราจะมองเห็นในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด แต่ถ้าวันนี้เรามองเห็นแต่ข้อดี มองเห็นแต่สิ่งดีๆ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอสิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับเรา สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันมีปาฏิหาริย์รอเราอยู่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรา เจออะไรก็เจอแต่ความสุข เจอแต่สิ่งที่ดีหมดเลย ไปเห็นปุ๊บ อุ๊ย คนนี้น่ารักจังเลย คนนี้นิสัยดีจังเลย ได้กดไลค์เขา อุ๊ย น่ารักจังเลย อุ๊ย นิสัยดีจังเลย ลูกแบบนี้น่ารักจังเลย อุ๊ย วิตัวดำมากเลยนะทุกคน แต่ลูกวิออกมาคือหล่อเลย เหมือนที่วิโปรแกรมทั้งหมดเลย แล้ววิก็บอกว่าเฮียเวลมีน้ำเมตตานะลูก ใครเห็นหนู รักหนูเอ็นดูหนูนะลูก หนูคือเด็กที่ร่าเริง หนูคือเด็กที่สดใสมาก หนูคือเด็กที่น่ารักมาก มานี่เฮียเวลมานี่ เฮียเวลมานี่ เฮียเวลมาโชว์ตัวหน่อย ครับ
เดี๋ยวป้า
เอาโชว์ตัวไหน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 
เอานี่ให้ สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีคร
อ่ะสวัสดีครัับอ่ะสวัสดีครับ
บสวัสดีครับพี่ๆกัน สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
สวัสดีครับก้มลงก้มลงสวัสดีครับหล่อๆหล่อๆยังไง
สวัสดีครับไหมลูกสวัสดีครับอ่ะ สวัสดีคร
ตัดตัดตัดั
บสวัสดีครับก่อนลูก
ตัดตัดหล่อๆสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับหล่อๆสวัสดีครั
ครับเห็นไหมเห็นไหม
บ น่ารักจังเลยอุ้ยเห็นแล้วพ่อเห็นแล้ว
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เห็นแล้วที่รักเห็นแล้ว
เออเหรอ แม่ตบมือด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเห็นพี่ๆไหมเห็นพี่ๆไหมบอกมือพี่ๆบอกมือพี่
<laughs> อืม
หนูบอกมือพี่ๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆบ๊ายบายหนูทำบ๊ายบายสิลูกบ๊ายบายเห็นไหมเรา